นี่ครับซ้ายมือครับมุมแดงครับจากโคราชเบิกบานประจำสัปดาห์ครับ แข้งซ้ายครับโลตัสโอ้ดีดแข้งหน้าได้ดีครับซ้ายหน้า
ดูเหมือนว่าคล่องแคล่วปราดเปรียวกว่านะครับ โลตัสพุ่มพันธุ์ม่วง
ความเก่านี่อยู่ที่เบิกบานครับกางเกงแดง โอ้ยหมัด เตะก็ติดบังอยู่ครับโลตัสเสียบเข่าครับเบิกบาน แม่ในอดีตนี้ถือว่าเป็นมวยเข่าอันตรายคนเลยครับจากโคราชครับเบิกบานลูกเมืองเพชร
มีหมัดยับคอยรบกวนนะครับเอาเจอแข้งของโลตัส โอ้ฮุกซ้ายดีครับ ก็มาแบบคนละทีคนละคำเลยครับ ไฟสำคัญก็ต้องเน้นหน่อยล็อกในตีแล้ว
วงใน ตี ดูจะเป็นเบิกบานครับที่ตีได้น้ำได้เนื้อกว่าครับ
เอาโอ้ย
นี่ครับ
เริ่มดีแล้วครับเข่าของเบิกบานครับ
โลตัสอย่านิ่งครับ โอ้ยโดนมาซ้ายอีก แข้งแรกกับหมัด
เบิกบานนี่ก็รอจังหวะสองแล้วครับรอให้โลตัสเข้ามา อยู่ใกล้ๆก็มีแข้งสกัดตลอด
จิ้มจิ้มยับแล้วก็หวดล่างครับเบิกบาน
ยังจดๆจ้องๆครับอ้าวแข้งซ้ายไปครับโลตัส รอบชิงนะครับอย่างว่าครับไม่มีใครอยากพลาดครับ อาจจะต้องละเอียดครับ
หวดแข้งหลุดไปครับโดนสิครับแบบนี้ครับโลตัส ต้องระวังครับ
เบิกบานชิงเดินเบียดเข้าไปนะครับมีแข้งซ้าย
โอ้หมัด แลกกับแข้งครับอ่ะ ยังหาจังหวะหาเหลี่ยมครับแข้งซ้ายหน้าเนี่ยครับดีดดีครับโลตัส
โอ้ยหมัดขวาไม่โดน เบิกบานได้จาน เดินเลยครับ
โอ้ดักแข้งเน้นๆครับสองแข้งเลยครับโลตัส
โอ้
หวดคนละแข้งครับอ้าวมีหมัดด้วยครับ โอ้เบิกบาน เดินเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้านี่โลตัสแกดักเตะเอาเลยครับ
ต้องดูว่าคู่นี้ใครเข้าทางใครครับ ใครจะติดกับดักใคร เบิกบานตอนนี้เดินเบียดเข้าหาครับ ก็ดูแล้วได้ลอยกว่านิดๆครับโลตัสที่มีแข้งซ้ายโต้มา จะชวนทะเลาะวงในครับจับติดได้ตีเลย ต่างคนต่างตีต่างคนต่างเหน็บครับ โอ้โหดูลูกนี้บิดมาตี
โอ้ วงในเนี่ยดูเบิกบานจะทำได้ดีกว่าครับ แต่วงนอกนี่ยังมีแข้งอยู่โอ้ยเข่าลูกนี้ครับ โอ้โหบินตีอีก โอ้ชุดนี้นี่โอ้โหเห็นชัดเลยครับ โอ้ยหมัดแรกกับเข่า
แม่ดูเหมือนว่าออกอาวุธได้เร็วกว่านะครับโลตัสพุ่มพันม่วง
โอ้แต่พอวงในเนี่ยครับมันเป็นทางของเบิกบานครับ
คือจับติดก็อ่วมแล้วครับ แต่ว่ากว่าจะจับติดได้มันก็โดนไปเยอะ
ชอบแบบไหนครับนอกกับในครับอ่ะ มีแข้งมาเรื่อยๆครับโลตัสโอ้แข้งมาอีกครับเอาเบิกบานสวนคืน
หัวพันเอ้ายังไงครับ
อ้าว อดนิ่งแปลกๆอะโลตัส โอ
โอ้โหเข่าครับ
้ ย
เต็มหน้าท้องเลยครับ เริ่มจะกดดันมากขึ้นเลยครับ เบิกบาน
โอ้โลตัสแข้งยังมีอยู่ไหมครับโอ้อ้าวยังไงครับ
เอายังไง
โอเตลุดอีก
เอาหลุด
โอ้ยืนเหมือนขาหลักไม่ดีครับโลตัส
โอ้ขาซ้ายหน้าอาจจะมีปัญหาแล้วครับขาซ้ายหน้า
อ้าวโดนโจมตีแล้วครับ
มีย่อครับไม่ได้ถอนสายบัวนะครับนี่เจ็บนะครับ เตะไปที่ข้อพับตลอด
โอ้ยกัดฟันแล้วครับโลตัส โอ้ช่วงนี้ลดราคาให้เบิกบานแล้วครับ
โอ้โหที่มุมนี้ลูกเด็กเล็กแดงเต็มไปหมดเลยครับมุมของเบิกบาน แย็บซ้ายครับนำไป โอ้มีปัญหาแล้วครับตอนนี้โลตัส เป็นปัญหาที่ต้องหาทางแก้ไขด้วยตัวเองครับ
เบิกบานกันเน้นโจมตีขาซ้ายของโลตัสนั่นแหละครับ ภาษามวยก็บอกยางจะแตกเอาหรือเปล่าครับโลตัส
เกาะในครับเกาะในตี ต้องเดินเร็วแล้วก็ประชิดวงในเลยครับโลตัสแบบนี้ครับถึงจะเข้าเกมตัวเอง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ตีง่ายๆครับ เบิกบานนี่ก็เก๋าอยู่แล้ว โอ้โหแทบจะวิ่งเข้าหาเลยครับ
รัดกลายเป็นเบิกบานชิงตีได้เหมือนกันครับ โอ้วงในครับเต็มรูปแบบแล้วครับสงครามวงใน
รวบครับรวบเลยตอนนี้เบิกบาน มากันต่อครับว่ากันต่อ โอ้โหแล้วก็ย้ำไปที่แผลเดิมอีกแล้วเบิกบาน
มีขยเยกเลยครับโลตัส
<laughs>
โอ
โอ้
ย้
ย โอ้โหหายไปครึ่งยกนึกว่าลืมเลยครับยังไม่ลืมครับ
ยังไง ยังจำได้ครับแหมเบิกบาน อีกแล้วเอาโลตัส
โอ้โหถ้าอยู่ระยะนี้ก็โดนเรื่อยๆเลยครับโลตัสครับ
ต้องสลับการ์ดหรือไม่ก็ต้องเข้าให้ประชิดกว่านี้ครับโลตัส เล่นเล็งอยู่แล้วครับเบิกบาน
โอ้ไปลุ้นวงในดีกว่าครับโลตัสครับยืนห่างแบบนี้เจ็บครับเจ็บตัวแน่นอน แหมไม่ทราบว่าห้องน้ำที่ค่ายเป็นยังไงครับถ้าเป็นนั่งยองนี่พวกนี้ลำบากหน่อย
โอ้โหขาดูขาหลักยืนไม่ค่อยอยู่แล้วครับโลตัส โอ้พยายามเก็บอาการอยู่ครับโอ้เบิกบานเลือกเลยครับ
โอ้โหเจาะเฉาะไปเรื่อยๆครับแข้งขวาของเบิกบานอัปเปอร์คัตโอ้โหห่างครับ
โอ้จิ้มอย่าโอ้ย
อ้าว
แหม
โอ้โหกระโดดต่อยซะเลยครับ
ช่วงสุดท้ายแล้วครับโลตัส โอ้เดินเข้าไปนี่ ทำอะไรไม่ได้ครับโอ้โหเบิกบาน ถอยนิ่งๆเลยครับ ขยับขยับ
เบิกบานก็ผ่อนเกมแล้วแหละครับ ไม่อยากทำแล้วครับ
แล้วก็เป็นเบิกบานลูกเมืองเพชรครับเอาชนะคะแนนไปได้ครับโอ้วันนี้นี่แหมเตะซะโลตัสนี่ขากระเพกไปเลยครับ